ผมดร.เอนะครับ ถึงเป็นร้านถึงเป็นที่นี่ผมก็เอามามอบให้ <laughs> ผมมากับท่านปลัดอาวุโสด้วยนะครับและพี่เดียนะครับมอบไปนะครับแม่ด้วยนะครับ ครับผมครับท่านเภสัชครับผมดร.เอครับ สวัสดีครับผมเอาแมสมาให้ใช่เนาะ
ค่ะ
นะครับ
ติดต่อ
น้องติดต่อได้ครับเอาแมสมามอบให้นะ
ค่ะขอบคุณ
ครับมากับท่านเดินแจกมอบทั้งหมดเลยนะครับ ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณด้วยพี่อ่ะ
ขอบคุณครับผม
ครับ
ย้ายมานี่เหรอลูก
วันนี้ก็มากับท่านปลัดแมสมามอบให้ครับ เป็น surgical mask นะครับดูแลตัวเองด้วยมากับท่านปลัดแล้วก็ท่านสารวัตรอำเภอสัตหีบครับ ปลัดด้วยนะครับเอาแมสมามอบให้แล้วก็พี่เดียครับ ยังไงดูแลตัวเองด้วยนะครับครับ ท่านปลัดด้วย แล้วก็ หมอประแดงด้วยแล้วก็ ขายอะไรฮะ
ไส้ย่างอร่อยผมสั่งอยู่เนี่ย
นะครับวันนี้
เดินคู่พี่เอง
ขออนุญาตมอบหน้ากากอนามัยให้นะครับให้ใช้ ลงมาทำท่านปลัด ครับพี่ นะครับ ช่างใหญ่ครับผมดร.เอเอานะครับ ท่านครับที่พี่เดียแล้วก็ท่านสารวัตรท่านปลัดก็มานะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับ
แต่รบกวนใส่แมสด้วยหน่อยนะคะ
ครับสวัสดีครับ พ่อเองนะครับ เอาไว้ใช้นะครับมาครับขอบคุณนะครับ
ที่ตอนนี้เลยคนนะ
อ้วนนะ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ครับด้วยความห่วงใยนะครับ แดงคุณเบียร์ด้วย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เลยครับวันนี้ ทำให้ลำบากดูแลตัวเองนะครับดูแลตัวเองนะครับ ดูแลตัวเองนะครับ ไว้ให้ไว้คุณมาหา นี่ไง นี่ไกลมา นี่เห็นไหมดูช่างดูช่างเอไว้ใช้นะพี่นะ เอ้าผมดรเอนะสวัสดีครับมากับท่านสารวัตรผู้กองที่ป้าแดงด้วยนะเอาไว้ใช้
ตัวเอนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ค่ะ ดร.เอนะคะ
กองแตงกวาอสมเขตเทศบาลเอาแมสมามอบให้ยายนะ นะยายนะเสื้อที่พี่ใส่วิ่งที่เดียวกับผมนะท่านไปวิ่งมาด้วยใช่ไหม ครับผมดรเอนะครับยังไงดูแลตัวเองด้วยนะครับครับขายไหม ทำเท่าไหร่อ่ะ 5 บาทยังครับเดี๋ยวผมวนไป เจ๊ได้แล้วนะ ร้านเจ้านี่ไง มาพร้อมกับท่านสารวัตรแล้วก็อสมครับแล้วก็ท่านผู้กองครับยังไงดูแลตัวเองด้วยครับ ได้แอลกอฮอล์อาเต้ พี่จะกลัวเต้เป็นโควิดมามอบให้ครับนะครับเดี๋ยวเข้าซอยนึง พี่ขอโทษครับพี่ครับ
ได้ยังครับยังครับเดี๋ยวรับภาษาวัดเลยครับ
สวัสดีครับ เนาะ เดินให้หลายบ้าน ครับมาล้างครับ น้องครับ สมัยสาร301สาร301รายงานตัวท่านหัวหน้าครับ วันนี้มาบัตรพนักงานครับ มอบทุกที่ครับเดี๋ยวถ้าเหลืออีก2-3 กล่องเนี่ย
เวลากินรับด้วยครับ ครับ
นี้หน้ามูลนิธิครับ
สวัสดีครับ ระวังรถนะครับ
รถข้างหลัง รอเปล่าลูก สงสารไหมเนี่ย
มากับท่านปลัดอาวุโส